ไตรปิฎกครับนั่น ตรงนั้นถึงได้แยกกันที่ตรงนั้นเอากันนั่งหนักหน่อย ถ้าพระไตรปิฎกไม่ได้เป็นกองปราบปรามผูกขาดแล้วผู้ปฏิบัติก็มีสิทธิที่จะรู้ได้ดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายที่เคยรู้มาก่อนพระไตรปิฎกยังไม่อุบัตินะ ถ้าจะปลอมก็ปลอม ถ้าหากว่าจะจริงก็ จริงไปได้ถ้าจะปลอมก็ปลอมมาแล้วตั้งแต่ก่อนพระไตรปิฎก อย่างไม่มีปัญหา ก็มีที่ตอบกันอย่างนั้น การปฏิบัติทำไมจะต้องเป็นแบบพระไตรปิฎก ท่านแสดงไว้พอประมาณ นานมานานมาผู้จดจารึกมันก็เป็นคนชนิดใดมันก็ขึ้นอยู่กับคน แต่เป็นคนมีกิเลสจดจารึกมาธรรมะก็ไม่พ้นที่จะแฝงกับคนมีกิเลสไปได้ต้องเป็นไปด้วยกัน ถ้าผู้จดจารึกเป็นพระอรหันต์ธรรมะนั้นก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามภูมิของพระอรหันต์องค์นั้นที่มี ลึกตื้น ในส่วนธรรมะที่จะนำออกมาสู่โลกแต่ความบริสุทธิ์เรายกให้ท่าน การจะแตกฉาน แค่ไหนนั้นเป็นไปตามอุปนิสัยแต่ยังไงก็ได้ธรรมะเต็มเม็ดเต็มหน่วยออกมา เหมือนคนมีกิเลสซึ่งไป ลากเอาผลกิเลสตัวของออกมา สาดกระจายไว้หมดธรรมะเราอยู่เบื้องหลังมองหาธรรมะเราไม่เจอ ถ้าคนมีกิเลสจดจารึกจะเป็นอย่างนั้นไง สำคัญอยู่ที่ใจนี่นะ อย่างเรื่องของท่านจันมั่นนี่ลองดูสิไม่ใช่คุยนะเอาแต่งดูสิ ถ้าเป็นธรรมะส่วนละเอียดละเอียด มันก็ไปเป็นไปได้แต่งไปได้เขียนไปได้นะ ลองดูสิ ธรรมะภายในจิตใจเป็นของละเอียดละออ สุขุมมาก แม้จะเป็นธรรมะอันเดียวกันก็ตามกับพระไตรปิฎกเราไม่ได้ประมาทพระไตรปิฎก แต่ละเอียดสุขุมยิ่งเข้าไปกว่านั้นอีก เพราะพระไตรปิฎกนี้มันขึ้นอยู่กับผู้จดจารึก มันเลยเอามาถกเถียงกันอยู่ทุกวัน คนมีกิเลสไปอ่านพระไตรปิฎกไปเรียนพระไตรปิฎกเช่นอภิธรรมนี่ถกเถียงกันยุ่งไปหมดเห็นไหมน่ะ เพราะคนมีกิเลส ทำเป็นของจริงแค่ไหนมันก็หัวใจไม่ได้จริงมันปลอม มันก็ถกเถียงกันเพราะความปลอมไม่ใช่เพราะความจริง ผู้ปฏิบัติแล้วมองดูที่ไหนมันก็รู้หมดเหมือนช้างตัวหนึ่งนั่น อันไหนเป็นหางช้างอันไหนเป็นงวงช้าง อะไรเป็นงาอะไรเป็น หูอะไรเป็น สีข้างมันก็รู้หมดคนตาดีคนตาบอดไปคลำตรงไหนก็ว่าช้างเหมือนนั่นเหมือนนี่ไปเลย เพราะอย่างนั้น ใครเรียนที่ตรงไหนก็ไปยึดกรรมสิทธิ์อวดอำนาจความรู้ความฉลาดของตนขึ้นจากความจำนั้นแฝงความจำไปเป็นปลอมๆไป มาโต้กันจนบ้าน้ำลายไม่รู้สึกตัว ปฏิบัติตามให้รู้ตามความจริงของธรรมที่ท่านสอนไว้ว่าพระอภิธรรมทั้งหมดอยู่ที่ไหน จิตเจตสิกรูปนิพพานนอกเหนือไปจากจิตนี้กับกายนี้ได้ยังไง เจตสิกก็ใครคิดแน่ จิตก็อะไรรู้ๆทุกวันนี้แน่ รูปกับรูปอะไรรูปทำนามธรรม อยู่ภายในความสิ้นทุกข์สิ้นกิเลสทั้งหลาย พร้อมทั้งตัวผลคือทุกข์ภายในใจ เพราะฉะนั้นมันจะไปถามใคร ไปโต้เถียงกันให้เสียเวลา ทำให้ใจตาบอดทำช้าง ปฏิบัติที่ ให้รู้สิ ใครรู้มากน้อยอะไรอาถรรพ์ทำไมจะไม่อาถรรพ์สัมผัสด้วยใจรู้ด้วยใจเพราะปฏิบัติ ด้วยใจ ใจเป็นผู้ปฏิบัติใจเป็นผู้ค้นคว้า ในธรรมทั้งหลายในกิเลสทั้งหลาย ต้องรู้ทั้งกิเลสจากกลางละเอียดรู้ทั้งธรรม อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดอย่างละเอียดสุดสิ้น พ้นความละเอียดไปจนถึงความบริสุทธิ์ จะไม่รู้ที่ใจจะอะไรเป็นผู้รู้ อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดให้เสียเวลา เราพูดด้วยความแน่ใจอย่างนี้เอง เราไม่ประมาทปริยัติธรรมเราไม่ประมาท เราถือเรากราบเราไหว้สนิทใจ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าพระธรรม ที่ไม่ใช่ในตำรานั้น และพระสงฆ์สาวกอรหันต์ท่าน เรากราบสนิทใจด้วยกัน เราไม่ได้ประมาทธรรมทั้งหลาย แต่ขอให้รู้ที่ใจมันยิ่งสนิทลงไปอีกกราบธรรมกราบพระพุทธเจ้าพระสงฆ์จะสนิทยิ่งกว่าอะไรอีกนะ ขอให้จิตมันสนิทตัวเถอะ ทำอะไรอะไรสนิททั้งนั้นถ้าจิตไม่สนิทแล้ว ทำอะไรมันก็ดีดดิ้นดิ้นมันไม่จริงไม่จัง แต่จิตมัน เข้าถึงความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ดีดไม่ดิ้นมันจริงจังด้วยกันไปทั้งหมด อะไรจะจริงยิ่งกว่าธรรม ใจเป็นผู้ทรงธรรมธรรมกับใจอยู่ด้วยกันการแสดงออกจะมีรุ่มรุ่มดอนดอนมีดีดดิ้นดิ้นหลอกหลอกลวงลวงได้อย่างไร มันต้องเป็นจริงออกมาทุกอย่างทุกอย่าง พูดออกมาก็อาถรรพ์ถ้าได้รู้ไม่ว่าจะเป็นขั้นสมาธิและไม่ว่าสมาธิขั้นใด ผู้รู้ต้องอาถรรพ์เพราะรู้ด้วยตัวเองนี่พูดออกมา ด้วยความรู้ความเห็นของตัวเองถอดออกมาจากหัวใจนี่จะกระทบกระทั่งไปไหนความจริงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่สนใจ นั่นทั้งเรียกว่าสันทิฏฐิโกได้เห็นประจักษ์ตัวเองแล้วจะว่าไง ปัญญาการคิดค้นคว้าหาเหตุหาผลหา กิเลสประเภทต่างๆมันติดมันเกี่ยวข้องผูกพันกับสิ่งใดอารมณ์ใด เอานำมาคลี่คลายที่ขยายออกให้เห็นทั้งเหตุทั้งผลของมัน อย่างชัดเจนด้วยปัญญาแล้วมันก็ปล่อยของมันเองไม่บังคับมันก็ปล่อยเมื่อรู้ชัดๆแล้วเหมือนกับคน จับ งูนั่น มือควานลงไปในสุ่มเข้าใจว่าปลา จับขึ้นมาเข้าใจว่าปลาไหลอะไรนี่ ลากคองูขึ้นมาพอรู้ว่างูเท่านั้นมาต้องบอกแล้วมันสลัดปั้วเดียวเลย เห็นโทษขนาดไหน เรื่องความเห็นโทษของกิเลสก็ต้องอย่างนั้นเห็นด้วยปัญญาเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เห็นแบบรุ่มดอนๆด้วยความจดความจำคาดวาดภาพหลอกตัวเองอยู่วันนั่งค่ำคืนยังรุ่งมันคือไม่เห็นความจริงก็วาดเมื่อเห็นความจริงแล้วภาพไหนที่เคยวาดมามันล้มละลายไปหมด ภาพที่เคยหลอกลวง นั่นให้พระปฏิบัติอย่าสนใจกับสิ่งอื่นใด ว่าจะเป็นของเลิศของประเสริฐยิ่งไปกว่า จิตกับธรรมเข้าสัมผัสสัมพันธ์กันและยิ่งกว่าจิตกับธรรมเป็นอันเดียวกัน นี่คือความประเสริฐเลิศโลกไม่มีสิ่งใดเสมอเลย อยู่ไหนก็อยู่เถอะ ขอให้จิต กับธรรมได้อยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วไม่มีเรื่องอดีตอนาคต ไม่วิตกวิจารไม่เป็นความหนักใจเบาใจกับสิ่งใดซึ่งเป็นเครื่องเขย่า จิตใจให้ผิดจากความปกติอันสมบูรณ์อยู่ดั้งเดิมของตนที่บริสุทธิ์แล้วนั้น มีความสม่ำเสมอตัวอยู่อย่างนั้น ตายจะไปเกิดที่ไหนมันก็รู้อยู่ชัดๆอยู่กับใจนั่นแล้วไปเกิดที่ไหนไม่เกิดที่ไหนมันก็รู้อยู่แล้วนี่เรียกว่าสันทิฏฐิโกเห็นประจักษ์ ความเห็นประจักษ์ก็ด้วย การประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่ขั้นล้มลุกคลุกคลานตั้งแต่สมาธิ ถึงขั้นปัญญาโดยลำดับลำดับจนกระทั่ง ถอดถอนซะ ไม่ว่ากิเลสประเภทใดที่เป็นเครื่องฝังจมเหมือนกับลูกศรทิ่มแทงหัวใจอยู่นี้ออกหมดโดยสิ้นเชิงแล้ว อะไรจะมาเป็นภัย กิเลสของเรานั่นแหละเป็นภัยต่อเรา เราจะไปคิดถึงรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสมันเป็นภัยนั่นเป็นขั้นหนึ่งซึ่งเป็นขั้นหยาบ ผู้ปฏิบัติจะต้อง โอปนยิโกต้องปฏิบัติมันย้อนเข้ามาย้อนเข้ามา จนถึง จิต และภัยอะไรๆที่เกิดจากจิตเห็นโทษกันในจิตความคิดความปรุงความสำคัญมั่นหมายใดๆที่เกิด ไปเกี่ยวข้องที่ปรุงแต่งขึ้นไปไปสำคัญมั่นหมายกับสิ่งใดสิ่งใดนั้นเป็นไปจากจิต อาการของจิตที่แสดงออกโดยที่เจ้าตัวไม่ ทราบทางด้านสติปัญญาเพราะสติปัญญายังไม่สมบูรณ์ ก็หลงสิ่งนั้นสิ่งนั้น ในเมื่อสติปัญญาซึ่งได้รับการอบรมอยู่เสมอ มีความแกล้วกล้าสามารถคือเดินหลับแล้วแม้แต่ขณะจิตที่แสดงออกปรุงถึงรูปนั้นเสียงนี้กลิ่นนั้นอะไรเหล่านี้มันรู้ทันทีทันทีทันทีไม่มีอะไรเป็นภัยนี่นะ มันมีตั้งแต่เรื่องขันธ์ห้านี่เป็นภัยต่อจิตใจอยู่ทั้งอย่างนี้ รูปเขาก็เป็นรูปมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแต่เรายังไม่เกิดเสียงก็มีมาแต่เรายังไม่เกิด ผลัดเปลี่ยนวนเวียนกันไปมาอยู่เช่นนี้กลิ่นรสเครื่องสัมผัสก็เหมือนกัน มันอยู่ตามสภาพของมันว่าจะว่ามันมีไม่มีจะว่ามันดีไม่ดีมันก็ไม่มีความรู้สึก มีความหมายในตัวเองของมันนอกจากจิตเจ้าตัว จอมโง่และจอมมายาสาไถ หลอกลวงตัวเองให้ไปติดกับมัน โดยสำคัญว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนี้เป็นนี้อันนั้นดีนั้นนี้ดีนี่ไม่มีอย่างอื่นที่มาหลอกนี่ปัญญาเมื่อเวลาพิจารณาแล้วมันตะล่อมเข้ามามันรู้ตัว ทีนี้มันจะไปคิดให้เสียเวลาอะไรรูปก็รูปแล้วนั่นคิดมันเป็นอะไร ปรุงขึ้นมาทำไม เสียงก็เสียงกลิ่นก็กลิ่นรสก็รส มันมีตามหลักธรรมชาติของมันเวลานอนหลับสนิทไม่เห็นไปกิน ไม่มีฝันแล้วไม่เห็นสิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวข้องเหมือนกับมันไม่มีมันไปอยู่ไหน เวลาจิตมัน ดับกิเลสอย่างสนิทแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่เห็นก็ไปเกี่ยวข้องใจมันเป็นยังไง เวลานี้มันถึงเกี่ยวข้องนักก็เพราะว่ามันมีสาย โยงกันยุ่งอยู่ภายในเราตัดมันยังไม่ขาด ปัญญาจึงย้อนเข้ามาพิจารณา เห็นตามความจริงของมัน อย่าลดละความเพียรอย่าเห็นอะไรมีคุณค่ายิ่งกว่างานคือการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่คืองานเลิศงานประเสริฐงานลื้อวัฏสงสารออกจากจิตใจคืองานอันนี้แหละพระพุทธเจ้า ทรง บำเพ็ญด้วยงานอันนี้มาตลอดจนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็น ศาสดาเอกของโลกพระสาวกก็เหมือนกัน ไม่มีงานอะไรที่จะทำให้ท่านวิเศษวิโสได้ยิ่งกว่างานเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาเกี่ยวข้องกับกิเลสประเภทใดๆจนรู้แจ้งเห็นจริง และถอดถอนได้โดยลำดับดับจนกระทั่งหมดโดยสิ้นเชิงเพราะงานประเภทนี้ นี่จึงว่าเป็นงานประเสริฐ และยังผลประเสริฐเกิดขึ้นภายในตน ทั้งหมดกังวล โลกมันจะมีกี่โลกก็ช่างมันเถอะไม่ต้องไปนับมันเสียเวลาล่ะ มันมีกี่ หมื่นกี่แสนกี่ล้านจักรวาลก็ช่างมันเถอะ มันเป็นเรื่องของสภาวธรรมแต่ละอย่างอย่างสำคัญที่จิตที่มันกวนตัวเองนี่เท่านั้น ก่อใครก็คือ เรื่องก่อกวนตัวเองที่ออกจากขันธ์ขันธ์นี่มันมีเชื้ออันใหญ่โตเป็นเครื่องหนุนหลังอยู่นี่ คืออวิชชาปัจจยาสังขารา จะว่าไง เราไปหาที่ไหนหาวิชา มันฝังจมอยู่ภายในใจ เพราะฉะนั้นจึงต้องเบิกออกเบิกออก ถากถางเข้าไป มันเกี่ยวโยงไปถึงไหนตามพิจารณามันเกี่ยวกับรูปรูปไหน ค้นลงไปให้เห็นตามความจริงของรูปแล้ว ก็ให้รู้เรื่องมันก็มารู้เรื่อง ความสำคัญมันหมายของตัวเอง โดยลำดับลำดับคือหลายครั้งหลายหนมันเข้าใจเองแล้วมันปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาเป็นวงแคบ ทีแรกมันก็กว้างขวางปัญญานี่ เพราะมันยังไม่เข้าใจในสิ่งใด อยากรู้อยากเข้าใจอยากเห็นอยากถอดอยากถอน มันก็ต้องเป็นไปเต็มเหนี่ยวของมันจนกระทั่งเข้าใจแล้วมันจะเหาะเหินเดินฟ้าไปไหนสติปัญญามันก็ย้อนตัวเข้ามาหาที่ติดที่คล้อง ตาม สายเข้ามาสิสายหลงมันออกไปนู่น ออกไปจากจิตนี้แล้วก็ไปนู่นไปนู่นระยงระยางเป็นภาพนั้นภาพนี้หลอกเจ้าของอยู่นู่น ภาพบ้านภาพเมืองภาพหญิงภาพชายภาพเรื่องนั้นเรื่องนี้ระยงระยางรอบตัวมีตั้งแต่ภาพออกไปจากขันออกไปหลอก พิจารณาสิ่งนั้นก็ไม่เห็นมีอะไร แล้วตัว ที่ไปวาดภาพนี้มันก็ดับไปถ้าเราทันมันแล้วมันก็ดับ เพียงแยบเท่านั้นยังไม่เป็นภาพมันก็ดับไปแล้วถ้าไม่ทันนะโอ้มัน ก่อแขนงไปไหม ยาวเหยียดจนหาจุดหมายปลายทางไม่ได้และหลงมันจนจะตายก็ยังไม่มีวันเห็นโทษหาที่ยุติไม่ได้ถ้าปล่อยไปตามกิเลสแล้วเป็นอย่างนั้น ต่อให้ปัญญาพิจารณาตามมันตัดได้รู้ได้เมื่อรู้ได้มันก็ตัดได้ขาดเข้ามาเป็นลำดับ ผลสุดท้ายมันก็มีแต่เรื่อง ออกมาไปจากขันขันที่มีอวิชชาเป็นเครื่อง ผลักดันออกมา นั่นปัญญา นี่แหละงานประเสริฐ จริงให้จังกับงานนี้ อย่าลดละปล่อยวางอย่าเห็นว่าอะไรจะเลิศยิ่งกว่างานนี้จะเห็นสมบัติใดที่จะเลิศยิ่งกว่าสมบัติคือธรรมสมบัติภายในใจเราซึ่งเราค้นคว้าหามาได้เองเป็นสมบัติของเราโดยแท้ ไม่ว่าจะเป็นจะตาย เป็นตัวของตัวโดยสมบูรณ์ อย่าไปหลงโลกหลงสงสาร โลกนอกโลกใน มันเป็นโลกด้วยกันก่อความทุกข์ได้ด้วยกันทั้งนั้น ให้รู้เท่าโลกด้วยการพิจารณาทางสติปัญญา ให้รอบคอบขอบคิดย่อมจะรู้ทั้งโลกนอกรู้ทั้งโลกใน เมื่อรู้เสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว จิตใจ มัน จะวิ่งเต้นเพ่นกระโดดไปไหนเท่าที่มันวิ่งเต้นเพ่นกระโดดก็เพราะมันไม่รู้มีสิ่งผลักดันให้มัน ต้องวิ่งเต้นเพ่นกระโดดไปไม่มีวันมีคืนเดินนั่งนอนนี่แต่ความคิดความปรุงความยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา เมื่อมันเข้าใจด้วยสติปัญญาแล้วมันจะไปไหน เมื่อเข้าสู่ความปกติของตนโดยสบายเท่านั้นเอง ผลก็คือสันติธรรม เป็นขั้นขั้น ความสงบก็เรียกสันติสงบจากด้วยสมาธิก็เป็นสันติ สงบเพราะกิเลสมันขาดไปโดยลำดับดับก็เป็นสันติ กิเลสขาดไปจะไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นนัตถิสันติปรังสุขขังไม่มีความสงบอื่นใดที่ยิ่งไปกว่าความสงบ เพราะการสิ้นกิเลสนี้เราเพิ่มเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ เราให้จริงให้จัง ผู้มาศึกษาอบรม อย่ามานอนใจอย่ามาประมาท ไม่ว่ากิจนอกการในให้ตั้งหน้าตั้งตาทำด้วยความขยันหมั่นเพียรทำด้วยความจงใจจริงๆอย่าสักแต่ว่ามาอยู่เฉยๆสถานที่นี้ไม่ใช่มาล้างมือเปิด ต่างคนต่างมาเสาะมาแสวงหาคุณงามความดีอันใดที่เป็นสาระประโยชน์ จากการปฏิบัติของเราแล้วให้ทำ นะว่า แต่กิจภายนอกเกี่ยวกับหมู่กับเพื่อนขอวัดปฏิบัติ ทำจริงๆจังๆอย่าทำเล่น ทำเล่นทำไม่จริงไม่จังเข้าไปภายในมันก็เหมือนกันนะเพราะใจดวงนี้ ต้องจริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นชื่อว่าเป็นความชอบธรรม กับข้อปฏิบัติแล้วเอาให้จริงจัง นั่นผู้ปฏิบัติต้องเป็นแบบนั้น ให้ได้ชมที่คำว่ามรรคผลนิพพาน ทำไมได้ยินแต่ท่านประกาศลั่นโลกมาได้ 2,500 ปีกว่าแล้ว ไม่ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงเลยตัว ของมรรคผลนิพพานเราไม่เคยสัมผัสทางจิตใจเลยมันมีอย่างเหลือ ทั้งที่เราก็เป็นลูกศิษย์ตถาคต ได้ปรากฏตัวเป็น ศากยบุตรมานี้เป็นเวลาหลายปีแล้วแต่ละองค์ละองค์บวชมากี่ปีกี่เดือน กิเลสหลุดลอยไป มากน้อยเพียงไรได้ลบได้บวกกันบ้างแล้วอย่าง หรือมีแต่ว่าจะดิบจะดีอยู่เรื่อยจะดีด้วยนั้นดีด้วยนี่ดีด้วยการตกนรกอเวจีดีด้วยความรักความชังดีด้วยความโลภความโกรธความหลงดีด้วยความเพ้อเหิมถ้าดีโลกดีไปหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของดี จึงไม่ควรจะสนใจคิดให้เสียเวลายิ่งกว่าการค้นคว้าให้มันรู้เรื่องสิ่งเหล่านี้แล้วจะถอดถอนเสี้ยนหนามหรือความกังวลภายในจิตใจของตนออกหมดสิ้นไปจะเป็นความสะดวกสบาย ผมเสียใจ เพราะเรื่องนามธรรม ที่เป็นขึ้นรู้เห็นกับใจนี่ไม่สามารถที่จะมาถอดออกมาดูนะนี่น่านี่น่าเป็นยังไงอย่าพูดอย่างนั้นนะเพราะเราพูดในวงของเราเองเหมือนเลือดเนื้อเดียวกันผมรักจริงๆรักหมู่เพื่อนรักอย่างสนิทเป็นธรรม ไม่มีเอียงมีเอ็นไปไหนเลยรักอันนี้รักไม่เหมือนโลก ถ้าพูดถึงเรื่องความรักหมู่เพื่อนความสงสารหมู่เพื่อนมันก็เป็นอันเดียวกัน ดังนั้นจึงต้องอุตส่าห์พยายามจดจ่อ ทั้งตาทั้งหู ฟังทุกสิ่งทุกอย่างหมู่เพื่อนแสดงอากัปกิริยาประการใด เพราะเราเป็นอาจารย์ ก็เหมือนครูมวยละสิ จะว่าไงบกพร่องตรงไหนก็เตือน บกพร่องตรงไหนก็เตือนเวลาฝึกซ้อมกันกับลูกศิษย์ ครูเขาต้องเตือนอย่างนั้นนะ จะปล่อยตรงนั้นจะเปิดตรงนั้นซ้อมมันไปซ้อมมันไปจะเปิดตรงนั้นเนี่ยบอกเรื่อยนะพอครั้งที่สามปั๊บเนี่ยถ้าควรคือมันเปิดกรงที่ควรเตะ เขาก็เตะปั๊บเลยอย่าเปิดตรงนี้นะ แล้วควรต่อยก็อย่าเปิดตรงนั้นอย่าเปิดตรงนั้นพอครั้งที่สามปั๊วอย่าเปิดตรงนั้น ลูกศิษย์มันก็เข้าใจเพราะครูต่อย ไม่เหมือน คู่ต่อสู้ต่อยไม่ตาย เพราะต่อยเพื่อสอนนี่เจ็บก็เจ็บพอให้ จดจำเท่านั้นเองไม่ได้เจ็บมากยิ่งกว่านั้น เพราะการฝึกซ้อมไม่ได้เหมือนการเอากันจริงจังบนเวทีเหมือนเขาต่อสู้กัน ถึงจะหนักมือขนาดไหนก็ไม่ถึง เวลาต่อสู้กันจริงๆ อันนี้ตุติกตักเตือนที่ตรงไหนดุที่ตรงไหนด่าที่ตรงไหนว่าตรงไหนนั่นน่ะคือเปิดตรงนั้นพูดง่ายๆเราจึงสงวนมากกับพระกับเณร ของเรา ใครมาตั้งใจประพฤติปฏิบัติเรายินดี สมเจตนาของเราที่มีความฝักใฝ่ต่อหมู่ต่อเพื่อนอยู่อย่างเต็มหัวใจ เราไม่ถืออะไรภายนอกเป็นของสำคัญยิ่งกว่าพระเณรของเรานะเราเห็นพระเณรของเรานี่เป็นผู้มุ่งหน้ามุ่งตามมานะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างมอบกายวาจาใจให้ยิ่งแก่พระศาสนาแก่ครูบาอาจารย์แล้วเรารับด้วย ความเป็นธรรม อาจารย์โยเมพันเตโหหิว่ามาแล้วโอปายกังปฏิรูปัง เรื่อยไปรับกันเป็นธรรมเป็นธรรม เพราะการแนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อนจึงสั่งสอนด้วยธรรมไม่ได้สั่งสอนสักแต่ว่าสอนนะสอนหมู่เพื่อน เพราะฉะนั้นผู้ที่มาฟังสักแต่ว่าฟังเฉยจึงเข้ากับเรื่องผู้สอนด้วยความเต็มใจสอนอย่างแท้จริงไม่ได้ มันไม่เป็นธรรม ให้หมู่เพื่อนฟังให้ดี หากว่า เป็นสิ่งที่ถอดออกมาให้ดูได้หมู่เพื่อนจะได้เห็นไปนานแล้ว เรื่องธรรมทั้งหลายที่แสดงออกมานี้ ออกมาจากความจริงเราพูดอย่างตรงไปตรงมาถ้าในวงของเราเอง เราไม่มีความสงสัยสิ่งใดแล้วในโลกนี้ เราจะปฏิบัติมาเต็มภูมิกำลังความสามารถของเราทั้งการปฏิบัติทั้งความรู้ความเห็นเราแน่ใจว่าเราไม่มีอะไรที่จะยิ่งไปกว่านี้อยู่แล้ว ความรู้ของเราหมดวาสนาเพียงเท่านี้ การปฏิบัติก็ยิ่งล่วงโรยลงไปลงไปเพราะกำลังวังชา นั้นอ่อนลงไปอ่อนลงไปทำสักแต่กิริยาไปนั่นแหละเดินจงกรมก็เดินไปนั่นแหละ นั่งภาวนาก็นั่งไปนั่นแหละ แต่จะดูกิริยานี้ มันก็ดูไม่ได้เราเองเรายังดูเรายังไม่ได้ แต่เราก็ทราบเรื่องสภาพของร่างกายและจิตใจเป็นยังไงจึงต้องทำอย่างนี้เวลานี้นี่เราก็ทราบของเราได้ดี ถึงไม่ตำหนิ เพราะทราบแล้วตำหนิได้ยังไงตำหนิให้ดีกว่านี้มันก็ไม่ดี ผู้ที่ กำลังวังชามีที่ควรที่จะให้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยและความภาคความเพียร จึงขอให้ทุกๆท่าน และตั้งหน้าตั้งตาเพื่อปฏิบัติอย่าสงสัยอะไรในโลกนี้ว่าจะยิ่งวิเศษวิโสยิ่งกว่าธรรมภายในใจ งานใดก็ตามในโลกนี้อย่าเข้าใจว่ายิ่งวิเศษวิโสยิ่งกว่างานเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเพื่อถอดถอนกิเลสอาสวะในขณะเดียวกันเพื่อ ธรรมจะได้ โผล่ขึ้นมาให้ได้ชมภายในใจ ที่ว่าสันทิโตสันติโกหรือปัจจตังเวทบุญอยู่อย่าให้ได้ยินตั้งแต่ข่าว ว่าพระสงฆ์สาวกองค์นั้นบรรลุอยู่ในเขาลูกนั้นอยู่ในป่านั้นเดินอยู่ในทางจงกรมนั้นดูด้วยสมาธิบรรลุอยู่ด้วยสมาธิบรรลุอยู่ด้วยการเดินจงกรมบรรลุอยู่ใน ถ้ำในเงื้อมผาที่นั่นที่นี่ตัวของตัวไม่บรรลุอะไรบรรลุตั้งแต่ความโลภความโกรธความหลง บรรลุตั้งแต่ความขี้เกียจขี้คร้าน จนขี้เกียจจะบรรลุจนหาที่ ไหว้ความบรรลุไม่บรรจุว่าความบรรลุไม่มีมันเต็มไปหมดในหัวใจ ซึ่งเป็นเรื่องตรงข้ามกับหลักธรรมที่พระเจ้าทรงสอนไว้และสาวกทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็นมันกลับตรงข้ามกันไปหมด อย่าลืมตัวในสิ่งเหล่านี้ ตั้งใจปฏิบัติเอาให้จริงให้จัง มรรคผลนิพพานอย่าไปคิดให้นอกเหนือไป จาก กายกับจิตซึ่งมีอยู่นี้ค้นออกไปนี้สติปัฏฐานสี่เป็นเครื่องรับรองเป็นหินลับ สติปัญญาได้ดี สัจธรรมทั้งสี่ก็เหมือนกัน เพราะอย่างยิ่งมรรคนี่คือสติปัญญาเป็นต้น เอาทุกข์นั่นแหละ เป็นเครื่องรับมันจะเกิดมากเกิดน้อยพิจารณาให้เห็นความจริงอย่าไปสนใจกับเรื่องมันจะ หายแต่มันจะล้มจะตายจะไปสนใจ มันนี้จะธาตุสี่เท่านั้นมันแตกลงไปก็ตามเรื่องของมันแต่ ความรู้จริงเห็นจริงอย่าได้ลดละให้ค้นลงไปพิจารณาให้เข้าใจ สมาธิก็ให้รู้กับใจเจ้าของเองเราเป็นเจ้าของสมบัติคือสมาธิซะเอง เป็นเจ้าของของสมบัติคือปัญญาซะเอง และเป็นเจ้าของของมรรคผลนิพพานซะเองด้วยการปฏิบัติ ด้วยตัวของเราเองนี่เป็นสิ่งที่สนิทใจมาก อย่าให้มีแต่ชื่อ พระชื่อเณร เฉยๆชื่อผู้ปฏิบัติเฉยๆให้มีทั้งชื่อทั้งตัวการประกอบความภาคเพียรก็มีทั้งตัวจริง รู้เหตุรู้ผล กันไปโดยลำดับด้วยการปฏิบัติของเรา อย่าไปคาด ว่ามรรคผลนิพพานอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหน กำลังวังชาของเราจะสู้ได้ไหมอำนาจวาสนาของเรามีมากมีน้อยมีมากไม่มีน้อยกำลังมีเท่าไรฟาดลงไป ตายแล้วก็รู้เอง ว่าตาย หุงต้มกันกินไม่ได้ เอาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้มันรู้ ผมเราวิตกวิจารณ์กับหมู่เพื่อนหลายแง่หลายทางจนไม่ชนะที่จะนำมาพูดได้และไม่อาจจะนำมาพูดได้ทุกแง่ทุกมุม อยู่วันหนึ่งวันหนึ่งไม่คิดเกี่ยวกับหมู่กับคณะได้เลยมันต้องคิดยิ่งเป็นคนวัยนี้ได้แล้วก็ต้องคิดว่า นอกจากพูดบ้างไม่พูดบ้างตอนนั้น ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือการปฏิบัติ ไม่ได้เห็นเหตุเห็นผลอะไรเลยนี่มันก็เสีย ความมุ่งหมายของผู้อบรมสั่งสอนด้วยความเต็มใจจริงๆไม่ใช่น้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้ ผู้ปฏิบัติผู้มาอบรมศึกษาทั้งหลาย ได้รับ ผลจากการปฏิบัติของตนเป็นเครื่องตอบแทนเราจะเป็นที่ยินดีด้วยไม่น้อย อาจารย์ปัญญาอธิบาย